สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า นำโชคนะครับ วันนี้พามาพบกับแนวทางของหุ้นนิเคอิสุชาบวกบ่ายประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ หกสิบแปด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ต้องการอยากจะเข้าร่วมกลุ่มเพื่อรับเลขตัวเดียว แนวทางที่ไม่ได้วางไว้ในช่อง YouTube และแนวทางที่เน้นๆนะครับ ให้แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนและสอบถามการเข้ากลุ่มกันได้นะครับ เลขเด่นประจำวันนี้นะครับ สองและสี่ครับ เจาะสองตัว สอง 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 ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ หนึ่งครับ เราก็จะเน้นไปที่ สอง ห้า และ สี่ แปด ครับ เจาะสามตัว หก สอง ห้า สาม สี่ แปด เก้า สอง สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง เข้ากลุ่ม I D Line ฮะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เลขทั้งหมดนะครับ ตามนี้นะครับ สรุปหุ้นนิเคอิสุดเช้าบวกปลายประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ เด่น สอง กับ สี่ เน้น สอง ตัว สอง สี่ ห้า แปด อ่า สอง ห้า สี่ แปด นะครับ เม็ดเดียวฮะ สามตัว หก สอง ห้า วันนี้ขอให้โชคดีนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ